ขอฝากเสียงเพลง ขอพรหลวงปู่ผาง ฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องทุกท่าน ไปติดตามรับฟังได้เลยครับ
เก็บเงินร้อยซื้อสร้อยเส้นเดียวที่หล่อ เลี่ยมทองหลวงปู่ขึ้นคอ เพื่อขอพึ่งบารมี หลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรี ผู้บ่าวว่านอกคนนี้ บูชามาค้ำคูณใจ ตามรอยเท้าทุกก้าวที่ปู่พาเพียร ธุดงค์เข้าป่าลำเลียน แหลมลามเส้นทางยาวไกล อภิญญาขั้นสูงจากสมเด็จ รุ่นยอดสูงทางซ้ายสำเร็จเวทมนต์ทางใจ คนได้อาศัยใบบุญ หลวงปู่ผางกลางลมบุญคุ้มคนทั่วถิ่น เถระห้าแผ่นดินหนึ่งบ่มีสองของพุทธคุณ ยามท้อยามสู้อธิษฐานถึงปู่และลูกใจอุ่น รุ่งเรืองในเรื่องที่ลุนตอนหลวงปู่ผางช่วยค้ำคุณให้ ยะจงได้ยะจงมีคำที่ปู่สอน ลูกจำขึ้นใจไว้วอน ก่อนคำขอพรใดๆผ่านวัดอุดมคงคาคีรีเขตและสระน้ำใส เจอหอยลูกกลมกราบไหว้ ด้วยใจ คิดหลวงปู่ผาง หลวงปู่ผางกลางลุ่มบุญคุ้มคนทั่วถิ่น เถระห้าแผ่นดิน หนึ่งบ่มีสองของพุทธคุณ ยามท้อยามสู้อธิษฐานถึงปู่และลูกใจอุ่น รุ่งเรืองในเรื่องที่ลุนพรหลวงปู่ผางช่วยค้ำคุณให้ ยะจงได้ ยะจงมีคำที่ปู่สอน ลูกจำขึ้นใจไว้วอน ก่อนคำขอพรใดๆ ผ่านวัดอุดมคงคาคีเขต และซับน้ำใส เจอฮอยลูกกลมกราบไหว้ ด้วยใจศิษย์หลวงปู่ผาง
ฝากติดตามผลงานของทีมงานสายบุญของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม